โอ้นี่มันอะไรกันนี่ นี่มันคือตัวอะไรกันนี่ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมากกล้วยมะพร้าวโอ้โหอ๋อนี่มันตัวกันดั้มงั้นเลยตัวเบลเลอร์เบอร์เทอร์เลยใหญ่กว่าฉลามอีกอ่ะกระโดดขี่คอได้ไหมฮะ skin แม่งโคตรเท่ โอ้โหแล้วมันจะเหยียบกูตายไหมเนี่ยฮะ ตัวเบลเลอร์ขนาดนี้
มีตัวหนึ่งนะตัวใหญ่กว่า
พวกมึงลองขี่คอกันดั้มดูดิ
ขี่คอกันดั้มอ่ะ อย่าชนดิปาโทษ
กระโดดขึ้นอีกทีเอ้ยไม่ขึ้นวะ ไม่ได้นะอดเลยกันดั้มมันจะลุกแล้วเนี่ยโอ้มันลุกแล้วเรียบร้อยเลย ว่าแต่หน้ากันดั้มมันอยู่ไหนวะ มองขึ้นไปไม่เห็นเลย
เราขอขี่หน่อย
ต้องเอื้อยคอขึ้นดูเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยที่นี่ที่ไหน
สูงก็สูงอ้าวเฮ้ยอย่าเดินเหยียบกู
อ้าว
เดี๋ยวฉลามไส้แตก อ้าวเฮ้ยตัวกูหายไปไหนวะเนี่ยกินฉลามไปละบอก
จ่านี่
กินเยอะเกินจนตัวอ้วนตัวใหญ่เลยมาทับเราอีก
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลงแมปแล้ววะเนี่ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ย
จ่าดอก
แล้วเกี่ยวอะไรกับท่านอตมันเปลี่ยนจักรวาลงั้นเลย ที่นี่มันเป็นแมปใหม่หรือยังไงกันเมื่อกี้ยังเป็นแมปโรงเรียนอยู่เลย โอ้โหดวงอาทิตย์เป็นสีแดงจ้าเลย แต่ว่ามันก็ยังมีเป็นตึกโรงเรียนอยู่โอ้โหดูอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นเมืองจีน
อะไรวะเนี่ย
ลองเข้าไปดูโอ้โหทะลุผ่านได้ด้วย อะไรกันนี่
ฮัลโหล
โอ้โหดูข้างบนบนฟ้าสิ
อธิบายได้ไหมมันคืออะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ดวงจันทร์เป็นสีแดงด้วย
นะ อ๋อ
โอ้ยอะไรเนี่ย
ก็ มัน เพื่อนเพื่อนแก๊งพวกกูเอาอวตารเป็น map นี้มาเว้ย
ไอ้เชี่ยนี่
เออ เลยเปลี่ยนเป็น map
อะไรให้ได้มาว่ากับ
คุณนึกว่าทานอสบุกไอ้
นี่
มันโลกมันเปลี่ยนไป
เนี่ยไง เนี่ย มันอยู่ตรงนี้แหละ
ต้นไม้ก็มี
คุณนึกว่าทานอสบุก
ปกติโรงเรียนมันจะไม่มีต้นไม้เยอะขนาดนี้
แบบอะไร
ทาโนตบุ๊กมันต้องเป็นแบบนี้
skin ตัวไหนกันนะถึงทำแบบนี้ได้
ฝีมือใครกันนะฝีมือนายหรือเปล่าเจ้าชุด
อืมมันก็เปลี่ยนบรรยากาศไปดีนะ มันดูสวยดีนะ
ใช่ใช่ใครอยากกินราเมงมั่ง
เอ้ยผมอยากกินไปซื้อร้านไหน
เฮ้ยรู้ไหมมันสามารถเดินทะลุอาคารได้
เขารู้นานแล้ว
ใช่ใช่คนไม่สมหลักฟิต
พวกนายขึ้นสะพานกันได้ไหม
คือสะพานไม่ได้
ลูกพี่ย้ายเซิร์ฟเถอะผมไม่ไหวเซิร์ฟมัน lag โคตร
ลองเข้าไปดูในโรงเรียนดีกว่าดูซิจะเป็นยังไง ไหนขอเข้าไปดูห้องเรียนหน่อยโอ้ตะไคร่ขึ้นเต็มห้องเรียนเลยโอ้พระเจ้าจอร์จ ข้างหน้าเป็นประตูทางเข้าโอ้นี่มันโรงเรียนเซี่ยงไฮ้ปะเนี่ยบรรยากาศใช่เลย กูว่าเดินหลงแน่เลยวะนี่มันอะไรห้องเรียนปะเนี่ย เข้าไปดิ โอ้โห โต๊ะเรียน ทำไมหลังคามันจมดินอย่างนี้ล่ะถ้าวิ่งเดินเข้าไปคือมีหลงแน่เลย ไหนทางออกวะอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไงทางซ้ายมือออกก่อนดีกว่า กระตุกมีแหลกครับจะลองเดินไปที่อื่นมั่งดิไปดูมุมอื่น ซ้ายโอ้โห มันร้านอาหารใช่ไหมเนี่ย มันร้านไวน์โอ้นี่อะไรข้างในคืออะไรมีแก้วมีช้อนโอ้ไม่มีช้อนมีชามด้วยโอ้โห ทะลุหลังคา โอ้นี่มันซุ้มอะไรเนี่ยโอ้โห มีร้านอะไรบ้างเนี่ยแถวนี้ หิวข้าวอยากกินอะไรดีโอ้นี่มันร้านอะไรเนี่ยเข้าไปดิ โอ้จ๊ะเอ๋อ้าวแม่งโล่ง อ๋อร้านยังไม่เปิดโอ้อะไรนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้ยโอ้ยมึนแผ่นดินไหวอะไรเนี่ยหมุนอะไรมันหมุนโอ้ย จักรวาลเปลี่ยนไป
นานี่ นานี่
ทุกคนมารวมตัวกันแล้วดวนจี
มันรับไม่ได้เกิดอะไรขึ้นแมปมัน เละกูจะอ้วก กูจะอ้วก
เนี่ยแกนกลางมันเดินมาตรงเนี้ย
โอ้เธอใครมันหมุนวะเนี่ย
ธานอสบุก
ธานอสบุก
ช่วยกูด้วย
ดุชชี่กำลัง
กูจะอ้วก
reset จักรวาล
นานี่
พุชชี่มันทำเชี่ยอะไร
ดุชชี่กำลัง reset จักรวาล
พุชชี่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  มึงทำอะไรลง
หยุดกู
พุชเชีย
ไปพุช
จะ
มันกำลังหมุน
ชี่มึงทำให้จัก
อ้วก
พุชเชียมันกำลัง
โอ้ดุชชี่กำลัง
reset
reset จักรวาลอ้าว
กูอ้วกจริง
โอ้
เดี๋ยวกู Starburst
ไอ้ห่าแม่งเอ้ย
reset จะสมบูรณ์
Stream แม่ง
โอ้พุชเชียหาย
แล้ว
เอาซะตากูลายเลย
พุชเชีย
เกลียดเจ้า พุชเชี่ย
Starburst Stream ใส่แม่ง
บ้าบอ
ไอ้สัส reset จักรวาล
โลกกลับมาสดใสเหมือนเดิม
รีเซ็ตได้ผิดเวลามากนะพุช
มาให้ Starburst Stream ใส่หน่อยดิ
reset
โคตรมึนหัว
ได้เหี้ยมาก
ไม่เป็นห่วงเป็นใยกันเลย
reset แล้วกูปวดหัว
อาการแม่งมันเหมือนเมารถเลย และไม่เคยคิดจะถามสุขภาพสักคำ
โอ้ ยจะกินร้านละ
เวียนหัวเลยสัส
ใครมีกระโถนบ้าง ดีนะยังไม่ได้กินอะไรมา
Oh my goodness.
ถ้าเจอแบบนี้บ่อยๆเราก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ตอนแรกกูนึกว่าเซิร์ฟจะพังไปละ
มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนั้นหรอก
ตอนแรกก็คิดว่า
ว่าเซิร์ฟจะระเบิดซะละไอ้เหี้ย
อย่างมากก็เน็ตหลุด
โลกจะระเบิดงั้นเหรอไม่จักรวาลจะระเบิดต่างหาก
โอ้ไม่มันเป็นไปแล้ว
ตอนแรกกูก็ได้ยินอยู่
โอ้
การเวลามันจะบิด
ว่าแบบ
นี่
ตอนแรกกูได้ยิน
จักรวาลจะพังเนื่องจากพุชชี่มา reset จักรวาลเยอะเกินถึง reset ไปทั้งหมด999 ล้าน
มันกลับมาแล้ว กาลเวลากำลังย้อนเรากลับไปหรือนี่
กาลเวลากำลังย้อนไปที่เมืองจีนเมื่อกี้ไง
ตอนแรกกูก็ได้ยินอยู่หรอกว่าใครบอกว่าอยากหมุนตัวจังเลย
กูก็นึกว่าแมปใหม่
กูก็ไม่คิดว่าจะเป็นแมปไง มันหมุนปุ๊บนี่กูเวียนหัวเลย
มันเอา skin นี้มาจากไหนกันเนี่ย
กำลังทะลุบ้านดีๆ
บุกว่าเกมแบบนั้น
คนที่เข้าใหม่กันมาน่าจะงงน่าดู
โอ้ไม่นะ
โอ้ไม่นะมันกลับมาอีกแล้วเหรอนี่
โอ้ไม่นะ
กูเตรียมกินยาพารารอ
พุชชี่ น้ำไปลง
ตอนนี้คุณเห็นผมเป็นตัวสีเขียวปะ
เริ่มขึ้น
โอ้มันหมุนแล้วนาย
ชี่
เพื่อรีบออกจากที่นี่กันเถอะ
ผมเป็นจิ้งจอกอ่ะ
มันโค้งแบบนี้ไปแล้ว
เรากำลังโดนเซต
เฮือ ปวดหัวเฮือ หมุน โลกหมุน
มันโหลด
โลกจะแตก ใครก็ได้เอาตัวนี้มันออกไปทีเตะมันออกไป
ก็มาดิครับเหมือนหล่ออีเวน
โอ้ไม่รับพุเชียมึงอยู่สัก
พุชชี่มึงอยู่ไหนมาหากูเดี๋ยวนี้กูจะฆ่า
โอ้ไม่รับจอห์นซีน่าเขา
โอ้มันแหลกแล้วมันแหลกแล้วเพื่อน กูจะไปแล้วเพื่อนโทรศัพท์กูจะแห้งแล้ว กระตกค้าง